มาเฮือนพอลล้าคือเก่าทุกคน ประตูนั้นคือเปิดบ่ได้ ประตูนางบ่เข้าล็อง คือบ่เห็นคนทุกคน อ้าวนางคือบ่เห็น นางว่านางนอนอยู่ตูบ จักตูบใดมานี่บ่ หาเบิ่งก่อนเด้อ มาหาสาวพอลล้าทุกคน บ่เห็น เออ ทุกคน ผู้ตูบเห็นแล้ว ผู้ ไปทางใดซะบัดนี้ ย่างเลาะเฮือนเลาะซานนาง ปี๊บ เข้าทางไหนเฮ้ย พอลล้า ไปทางใด มา เข้าทางนี้บ่ ฮะ เข้าทางใด เข้าทางนี้ เออ นางอันนี้คือไปอยู่ไกลแท้ ออกทางเก่า นางว่าไปเข้าทางพุ้น นางนอนอยู่ตูบแต่พี้ เจ้าละนำหาอยู่ว่าจนว่าเมื่อย นางพามานอนอยู่ แม่นนอนนำผู้บ่าวบ่เฮ้ย ในตูบน่ะ หาทางเข้าก่อนทุกคน มีแต่หนามบักจับ เออ เฮือนนางมีแต่กกติ้วเนาะ ทำสิแกงเห็ดบด แกงเห็ด มีแต่ป่าติ้ว โพดโพป่าติ้ว อยู่ใกล้ถนนใหญ่ เฮือนนางสวัสดิ์เสวยทุกคน ข้างนั้นก็ป่าเห็ด เห็ดละโงก เห็ดปวก โอ้ ในทางเข้าเห็นแล้ว ป๊าด ทางเข้านางหั้นนะ ผัดมีแต่หนามนั่นที่จะเข้าได้บัดนี้ อื้อหือ ซ่อนเอาผักติ้วได้ทุกคนนี่ล่ะ ปิดกล้องก่อน เหยียบ <laughs> เหยียบเขา โอ้ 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 อันนี้ก็เป็นดินนางตอนหนึ่งทุกคน ถ้าบ้านนางทำอะไรดินแท้ อื้อหือ มรดกหลายเนาะเฮ้ย หญ้ายังจะไปเป็นดอกงามแท้ทุกคนนี่นะ นี่นะ เจ้าเราไปเอิ้นหาอยู่วอนวอน จักว่าตูบใด เนี่ยบ่เลยเนี่ยมาไปเห็นอยู่พี่ เอออันนี้กระดินตัวบ่
บ่ดินพี่นางใหญ่
หือ
ดินพี่นางใหญ่
อันนี้ใด
หานั่งนอนเล่นถ่ายคลิปทักพี่ละเฮานะ
ดินนางใหญ่บ่นี่นั่น เออ ดินไอ้โกกตัวดะบ่
ฮะ
ดินไอ้โหลนนะบ่
เออแต่ผิดแล้วฮะ ก็ได้สองหลอกก็ซื้อเอา
ตั้งแต่เฮือนโตผุดมาบ่ ดินนะแต่บ่
นี่แต่ต้นยมนี่ไปปุ่น
เออ
นางเอา ฝุ่นปุ๋ยมาดูแลนะอยากให้เป็นตูบต้นไม้
สุกแล้ว
สบายจะต้องให้ได้เป็นหมากซ้ำ กำลังออกดอกเฮ้ยจังหน่อยกับหมากหอยเต็มเลยนี่
เออพอดีสิมากินเฮ้ยจ้ำแจ่ว
แม่นแซ่บได้สาวรส จังหน่อยมันก็จะขึ้นหลังคาเต็นท์นี่ครับก็จะได้อยู่เย็นได้บัดนี้นะ
แม่น
มันเย็นได้ของใบไม้นะ
เนาะ
เฮาก็สิปล่อยไปแล้วก็สิเปลี่ยนประตูเข้าสอง
สองทาง
ประตูแล้วก็เป็นหม่งบัดนี้
เป็นหม่งทางกลาง
เอาไว้ถ่ายคลิปบัดนี้เออ
เนาะเขาก็ลูมเข้าไปทางในพุ่น
แม่น
เฮ้ยต้นอย่างนี้เนี่ยชะนีจันทร์บ่นี่นะ
มันเป็นอย่างนี้บ่ต้นเสน่ห์จันทร์นะ
แม่น
บ่
อืม คือบ่กล้า
เตียงบ่รู้ได้พี่นาง
เพิ่น
เป็นแค่ต้องการให้อันนี้มันขึ้นไป
อ๋อ
มุงหลังคาเทิงก็พอ
น่าสิมีหมากเออไอ้หมอยอดอ่อนได้กินเป็นได
บ่
อือ
แม่ดอกมันกำลังดก
หมากอ่อนมันก็นึ่งเป็นหมากอ่อนน่ะแซ่บๆ
เต็งเอาไอ้จุลินทรีย์มาหด
อ๋อ
สบายเด้อพี่น้องค่ะมาเยี่ยมตูบค่ะต่อไปก็ได้มาอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าเห็ดปฏิบัติถ่ายคลิปสองคนเฮา
เนาะอันนั้น
เพราะว่าอยู่นี่มีสัญญาณนะสัญญาณเล่นโทรศัพท์ก็เล่นง่ายสัญญาณดี
มันบ่บังเลยมันบ่คาใส่คา
ครับมัน
มันโล่ง อันนั้นพักยังตัวหนาทางตัวหนาตัวน่ะ
อันนี้นางก็ดูแลนะคะนะให้มันดกๆเหมือนต้นของนาง
ฮักก็เป็นสาวคืนใหม่บ่ ของมันพี่นางตัวบ่
งัวกินแต่ว่าเต็กสีดูแลให้มันดกคือต้นในเฮือน
อ๋อ ดูแลนาง ให้มัน อ๋อ
ถ้าเบิ่ง จะหน่อยก็สิดกเต็มเลย
มีแต่เครื่องอยู่เครื่องกินมักพริกทุกคน อ้าหูย
พริกดกโงนเลย
อันน่ะ
ตัวนางก็เอาหญ้าออกให้มันแล้ว แต่มันใหญ่ บอกเขาบ่ดูแลนะที่มาดูแล
เป็นห้องแล้วเนาะพะละนี่ห้องที่เป็นห้องเนาะ
ดูแลเองมักหุ่งอันนี้นะแซ่บแล้วนี่เบิ่งหมากมันบ่หมากแน่นๆนั่นนี่
เออมาหุงแบบบ้านนอกเฮาในตำแน่นๆอันเนื้อมันแน่นๆตำแซ่บไป
จังนั้นมันก็สิดกเป็นพวง
มาหุงอันนี้โดกเด้อนั่นเบิ่งแต่ก้านเบิ่งแต่ใบนะพะละโดกได้
ดกกว่านางเอาจุลินทรีย์มาหดตลอด
อืม อืม
อยากให้ดกต้องหดจุลินทรีย์นะคะ
ตะกี้นั่งเห็ดจุลินทรีย์เห็ดไปเห็ดมาและขี้ข้านบ่ได้เห็ด
เห็ดทิมไว้แล้วก็ยำฮดแล้วฮดตั้งเห็ดทีละหา60 ขวดพวก
เอาไข่แล้ววะใส่ไข่เนาะ
ใส่ไข่ใส่น้ำปลาใส่
เออ
เอ็มร้อย
แมน
แล้วก็เห็ดตากแดดไว้แล้วก็
ตู้เปิ้นพานอนเย็นทุกคน
แม่นอันนี้ต้นไม้กันแล้วสิ
กำลังสิ
อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่กวมได้นี่ เพราะว่าเครือบักหนอดมันลามไว้อยู่
ในเฮือนนั่นอยู่เฮือนนางน่ะมันดกได้ทั่วแมนทำไมหักบัก ตัด
เออมันไปไว้เครือบักหนอดมันเครือนี่ได้
ดกคืออย่างนี้
มันลามไว้
หมากมันมาสิมีสองแบบเนาะสีสมกับสีอันสีอิฐเนาะ
แท้เดี๋ยว
แซ่บออกเปรี้ยวๆมันๆออกเปรี้ยวหวาน แนวอยู่แนวกินนางบ่ดื้อทุกคน ต้นนี่ก็ กระท่อเกลือนางบ่หอยอยู่เทิงพุ่น
นางเอกเย็น
แนวอยู่แนวกิน
สัญญาณโทรศัพท์ก็ดี
แม่นอันนี้นะต้นหมาก
จังนั้นก็งามเลย
ต้นยังก่อนนี่นะ
ให้สมพอดี
ชมพอดีคันเอิ้นนั่น
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเอิ้นแบบมึงแบบเพิ่นก็ได้
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
อันนี้แหละนางยันอยู่น้ำมันเจปูนะเห็ดต้มน้ำกระเจี๊ยบนะ
หอมเนาะ
หอมสมเปรี้ยวหวานคักๆแนวอยู่แนวกินมือทุกคนผักติ้วใส่แกงเห็ด ก็มีแกงเห็ดปวกผู้ผักติ้ว
เย็นแน่นอนนี่นะสัญญาณโทรศัพท์ก็ดีพร้อม
เพราะ
แม่น
บรรยากาศ
นั่งรอที่
ขากล้องเพิ่นคือใหญ่ให้เธอเลยจะบันทึกแท้ นางละเอิ้นเพิ่นเฮือนอย่าวอนวอนเฮ็ดอันนี้แต่เสียงอัน เสียงอิหยัง
กล้อง
เสียงกล้องเพิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าอยู่ นะพอละทุกเก่าเก่าทุกคน
มาอยู่ตู่พี่น้องมาอยู่ตู่ไปหน้าเฮือนนะ เออกล้องหน้าแล้วมันบอกก็อยากโฟกัสเนาะ
อืม
มาอยู่ตู่นี่เย็นได้ ตัวนั้นเครือหมักหนอดกำลังสีเครือหมักหนอดกำลังสีกวมสัญญาณโทรศัพท์ก็ดีพร้อมอย่างนี้นะ
สัญญาณก็ดีป่าไม้ก็ดีวิวก็ดีทุกคน
แม่นวิว
มีแต่แนวดีๆมีแต่แนวอยู่แนวกิน บักผีกนั่งปันเมื่อนั่งกะสิลักเอาเมื่อตำเจียวพริกดิบ
พริกตัวนี้เป็น
พริกเข้าไปเป็นเทศแค่นั้น
หมากใหญ่
ตำเจียวพริกดิบจะประเดกตัวใหญ่ๆเฮ้ยเนาะแซ่บได้ แล้วก็หนึ่งพักคุย โอ้โหต้นเอื้องก็มีบ่อันไหนจะเอาเด้อบัดเมื่อเด้อ
ๆอย่างก็
ขนาดกุกเอื้อง
คืออย่างก็เอื้อ
พอดีดิ เอ๊ะเอาไปให้เบิ่งก่อนเด้อ
อ๋อที่ดอกขาวๆนะ
เออ
มันจะไปเห็ด ประดับเบาะ
ดียาดีดีหมดลูก
เบาะ
ดีหมดลูก
มานั่งลูกๆเบาะ
เออ
อันแรกแพ่บอกเอาพดตะน้อยแล้วก็ลุลูกแบบนี้
ลูก
ลูลูกลูลี่
เก็บดีภายในได้เอาไปต้มกิน
เอาดีนี่
เออ
บอกไปหาหมอไปตรวจภายใน
จะได้หมอสิสอบถาม
ว่าจังได
เพราะว่าไปรู้ลูกนะ
<laughs>
จะได้หมอสิถามว่าคือมีลูกมีเต้าตอนใดคือว่าบ่เคยเห็นมีลูกจักเทื่อใช่ว่า
ไปตรวจภายใน ได้เฮ้ย ไปหาตรวจภายในได้จะหน่อยเป็นนั่นเป็นนี่
เอาไปต้มกินกับเจ้า
หาพ่อหาแม่บ่พ่อซะ
อันนั้นนั่งเป็นอัน ผู้เหนียวอักเสบ
อ๋อแต่ว่ามันดีว่ะดีนะ
ดี
เอายังมันไปกินนะ
เอาลาบมันไปต้ม
อ๋อ
ต้ม ให้จะกินยาให้จะกินยาแก้อักเสบมันก็บ่เซา
ต้มเลย
กินมันก็บ่เซาไปกินนี่แหละซ้ำปิดถิ่ม
บ่ พวกเนี้ยอักเสบเขาเจ็บในเหนียว
เจ็บในขโมมนี่
อ๋อ
<laughs> เจ็บในขโมมนี่ทุกคน
ไปหาหมอบ่เป็นพวกเหนียวพวกบอกหรือว่าเขาเป็นไอ้
นี่โอเคเป็นเฮากั้นเหี่ยวอะเด
แบบเขากั้นเห้นียวแม่น
กั้นเหี่ยวนะ กั้นเหี่ยวหลายแล้วก็
หลอดเหนียวอักเสบเป็นหยัง
เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงไปกันภายในก็กั้นเหี่ยวทุกคนเด้อ แบบบ่ได้ดีหาดีห้าม
เจ้าก็เป็นเอาพวกแต่น้อยบ่เจ้า
เอาผัวแต่น้อยพ่อมามาลูกอักเสบคัดทาง
ไปแซกกะกั้นเหนียวครอบอยากนั่งเหนียวยัดคนเห็นอายบ่
บ่ได้ยืนเหี่ยวคือแต่ก่อน
มันลูกเลยอักเสบ
มันลูกมันอักเสบ
ว้าวนี่
ไปบุญไปงานกับเขาแต่ห้องน้ำนะเฮ้ยเขาก็ได้
ย่างบักไก่ๆที
อย่างไกลๆ
ขนาดเรายืนหายืนห้ามโลดนั่งหาไปได้แต่ผู้บ่าวแล้วก็เอิ้น
โอ้ คุณดีเขาป้าโลธนานะ มันนั่นต้มแล้วมันหอมไม่ห่วย หอมไม่ห่วย
หากเขา เอาต้นไปใส่แจกันเลยแต่ก็งามได้
แม่นงาม ถ้าเขาบ่อยากต้มมันก็บิดกินดิบก็ได้มอนละหวาน เอามาบิดกินมาให้บิดกินให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะเนาะ
บ่ได้ขมบ่
บ่ เอามาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อน
บ่ได้ขมบ่
นี่เดี๋ยวทุกคนเอามาเลย
อ๋อนี่มัน คันเฮาไปปลูกใส่แจกันนะก็งามได้
ก็งาม เขาก็เอานี่ไปต้ม
ต้มลำมัน
ต้มลำนี่เลยกินดิบก็ได้ ถ้ามันไม่มีดมันก็คืออ้อยเลยทุกคน
มันเอิ้นหยังก็ต้น
ต้นเอื้อง
เรื่องอ้อย
เอื้องอ้อย
มันก็เป็นขอคืออ้อยเนาะ
ดี
แล้วก็
เขาก็ยำกินก็ได้
ไปต้มรสชาติเป็นอะไรแบบนี้
มันก็ออกที่หอม
มันกรอบเนาะ เป็นกรอบๆคืออ้อยเนาะ
หอม จะใบมันก็ได้
ดอกมันก็งามแต่นี่กันเขาเจ้าไปต้นไม้ประดับอยู่กรุงเทพนะเขาเจ้าขายตามไม้ประดับนะต้นอันนี้แล้วบ้านเราเป็นป่า
เนาะ
หากอยู่ไทยนะเขาขายได
แม่น
แพงได
พอดีต้องมาพ่อจะเมื่อพอดี
เขาขายเป็นต้นประดับ แล้วก็ไปโกนออกไปเห็ดไปประดับกระดอกมันก็งามดอกสีขาว
บาโดดึงสมาครตัวไปต้ม
<laughs>
เอาละครับพี่น้องพอกันคลิปใหม่คลิปใหม่
สบายดีนะที่น้องฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากดูเราด้วย
ติดตามด้วยค่ะสองเข่าค่ะ
อุ๊บ